เฮ้ยอะไรอ่ะ หมู I'ma leave the หมู open. Can you kiss me more?
So young,
We ain't got nothing to lose.
we ain't got nothing to lose.
อ๋ออ๋อ
จะให้ทำอะไรไหมเนี่ย
เอออ่าอ่าทำโทษครับ คืออะไรนะพูดใหม่ เอาพูดเมื่อกี้ใหม่
ทำไมอ่ะ ก็ซื้อมาฝาก
เพราะ
ก็ ต้องบอกว่าร้อนอะไรพัดลมอันนี้ไหมครับ
คือที่เราคุยกันเมื่อวานใช่ป่ะ อันนี้ในตะกร้า
ใช่
แล้วคืออะไรรู้ป่ะ
อ่ะฮะ
คอนเทนต์คืออะไรรู้ป่ะ
อันนั้นคืออะไร
เดี๋ยวนะ กูซื้อมาเหมือนกันจ้า ก็วันนั้นที่คุยโทรศัพท์อะบอกว่าอยากได้ไงก็เลยแบบเข้าตะกร้าเราก็ซื้อเลย ใช้สองอันได้นะ ไม่ติด อ่า มีคนเจือน มีคนเจือน เอางี้ สลับกันใช้ ก็เอานั้นมาแล้วเราก็สลับกันใช้ อ่ะสีขาว เชียนขาวบัวชมพูครับ คืออะไรนะพูดใหม่ เอาพูดเมื่อกี้ใหม่
ทำไมอ่ะ ก็ซื้อมาฝาก
เพราะ
อีกรอบไหม
มึงพอเหอะขอร้องมึงไม่ใช่
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่เอาซ้อมตั้งหลายวันจำได้อยู่แล้ว จำได้
มันตลกอ่ะ
ไม่ตลกตลกไง อืม
ใครจะดู
พี่โจลิน
พี่โจลินพี่โจลินจะมาดูคลิปนี้
ก็ไม่แน่
ฮากระจาย
แล้วเขาอาจจะดูก็ได้ ซ้อมตั้งหลายวันแล้วเสียใจนะไม่เต้น
มึงก็เต้นกับกูดี
ไม่ได้ แต่ก็เต้นก่อนไง
อ่ะ
ถ้าไม่เต้นคิดค่าทำเล็บนะ
ค่าทำเล็บ
ใช่
เนี่ยนะ สี่พื้นแค่เนี้ยนะ คิดเท่าไหร่สามสิบกูพร้อมโอนเลยเอาปะ
ทำแบบเมื่อกี้ก็ดี
อะไร
แบบ
ให้เต้นอย่างเงี้ย
ไม่ก็แบบโชว์เล็บแล้วก็ มาเต้นอ่ะ แบบ
หมายถึง
บอย
เปิดคลิปเงี้ยหรอ
ใช่เปิดคลิป
เพื่อ
engage
สี่พื้นเนี่ยนะ
ก็เดี๋ยวไปทำเพิ่มให้
เชียร์
แต่ไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวไปเรียนก่อน อ่า
อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ เป็น
แล้วไงต่อ เจ้าบอย
แล้วก็มาเต้น อืม เอาไหม
เทคเดียวนะ
เทคเดียวโอเค
แม่งจะหนีกลับบ้านแล้ว
เราไปยัง ไปกินหม่าล่าปะกูเลี้ยง
เดี๋ยวระหว่างกินมันก็ save คลิปหมวยให้หมดแล้วก็ AirDrop มาให้กู เดี๋ยวกูเก็บไว้ให้ โอเคเปล่า ไม่เอาไม่น้อยไป